ผมจะจะสอบถามคุณหมอต้ม ในเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนี่ ทางฐานะผู้นำทางแพทย์แผนไทยนี่อยากต้องการอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ต้องการนโยบายนะคะ ต้องการนโยบายแล้วก็ทิศทาง ที่จะทำให้การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรเนี่ย มีความเข้มแข็งนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นทั้งการพึ่งตนเองของประเทศในสภาวะวิกฤต ทั้งในเรื่องของโรคระบาด โลกร้อน หรือว่าเอ่อสภาวะสงคราม อ่าแล้วก็เอ่อเป็น เอ่อผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถแข่งขันได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมี ในเรื่องของการบริการการแพทย์แผนไทย ซึ่งต้อง ควบคู่กันไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ก็คงจะต้องมีการที่จะใช้ การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรเนี่ย เป็นจุดแข็งในการสร้างเศรษฐกิจ นะคะ ในเรื่องของการบริการก็ดี ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่จะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนะคะ หรือว่ายอมรับของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา แล้วก็อยู่ทุกอนูนะคะ การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรเนี่ยควรจะอยู่ทุกอนูทุกมิติของชีวิตของคนไทยนะคะ ซึ่งจะต้องมีนโยบายมีเป้าหมายชัดๆที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีแนวทางนะคะ ซึ่งแนวทางเนี่ยเราจะเห็นแนวทางในเรื่องของทางด้านการเงินการคลัง คือ มี เรียกว่ามีงบประมาณที่ชัดเจน ในการที่จะจัดซื้อยาจากสมุนไพรในสถานบริการของรัฐ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีทุนรอนที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่อไปนะคะ นอกจากเรื่องการเงินการคลังแล้วเนี่ยเรื่องของการวิจัย ซึ่งตอนนี้ การวิจัยสมุนไพรเนี่ยกระจัดกระจายมาก อยากให้มีการ รวมนะคะ รวมให้เป็นเรียกว่าครบถ้วนนะคะ ทุกหน่วยงานนะคะ น่าจะเอามารวมกันนะคะการแพทย์เนี่ยมีนักวิจัยเก่งๆนะคะ แต่ก็ มีข้อจำกัดนะคะ ที่อาจจะวิจัยได้ในบางจุด แล้วก็ ยังขาดการเชื่อมโยงกับ จุดอื่นๆนะคะ ซึ่งงานวิจัยสมุนไพรเนี่ยก็กระจายอยู่หลายที่ก็น่าจะมีหน่วยงานวิจัยสมุนไพรแห่งชาตินะคะ รวมกันนะคะเพื่อมีการวิจัยที่ต่อเนื่องจริงจังนะคะแล้วก็ back up ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของไทยได้นะคะเรื่องของงานวิจัยนี้ก็ต้องจริงจังชัดเจนนะคะเรื่องของการบริการเนี่ยการบริการการแพทย์แผนไทยการแพทย์ ธรรมชาติการแพทย์ ที่มีอยู่นะคะที่นอกเหนือจากการแพทย์แบบปัจจุบันเนี่ย ควรจะได้การสนับสนุนให้คู่ขนานเคียงคู่ไปกับการบริการการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแล้วก็ ความชัดเจนในเรื่องของ การใช้ยาทดแทนนะคะในเรื่องของยาที่ มีราคาแพงโรคเรื้อรังไม่หายนะคะแล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตก็ควรจะต้องเปิดโอกาสให้มีสมุนไพรทดแทนหรือการบริการทดแทนนะคะการบริการการแพทย์แผนไทยทดแทนเพราะว่าค่ายาค่าบริการเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น มาโดยตลอดนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการที่จะทำตอบสนองต่อสมุนไพรในมิติอื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่น เรื่องของอาหารเรื่องของการบริการสปาการนวดการแพทย์แผนไทย ต่างๆนะคะซึ่งจะต้อง ได้รับการ สนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นระบบนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย กลไก การที่จะขึ้นทะเบียนนะคะก็ต้องมีการพัฒนานะคะ ตอนนี้ก็มีพระราชบัญญัติใหม่ๆนะคะพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสองห้าหกสองนะคะซึ่งจะทำให้การพัฒนาสมุนไพรเนี่ย มีความเรียกว่ามีการพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะระบุสรรพคุณตามธรรมชาติของสมุนไพรนี่มีพระราชบัญญัติฉบับนี้แต่ความเข้าใจของผู้ปฏิบัติงานด้วย แล้วก็ความเข้าใจของผู้ประกอบการด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องมีการพัฒนาเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยออกมาในตลาดเนี่ยมากขึ้นนะคะแต่ก็อย่าลืมทิ้งประชาชนที่จะทำยังไงที่ รายเล็กรายน้อยเนี่ยจะมีความรู้ในการใช้สมุนไพรใน ในในสถานการณ์บางทีก็เป็นสภาวะวิกฤตคือต้องมองอย่างสามร้อยหกสิบองศาที่ดูทั้งประชาชนที่ต้องพึ่งตนเองในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องสร้างมาตรฐานสร้างงานวิจัยพร้อมจะส่งออกแล้วก็หามาตรการทางด้านการเงินการคลังการวิจัยการขึ้นทะเบียน เพื่อทำให้ สมุนไพรเนี่ยได้รับการ เรียกว่ายกระดับนะคะ อันนี้ก็จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องทำหลายตัวแล้วไม่ใช่ว่าทำปีเดียวให้ทุนการวิจัยปีเดียวแล้วจบอ่ะต้องทำ อาจจะทำไม่กี่ตัวนะครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องเอางบประมาณไปทำแบบไม่กี่ตัวเป็น Product Champion ชัดๆแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็จริงจังแล้วก็ผลักให้เป็นเอ่อเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติก็ได้ ค่ะ
ครับผมครับ